จากการที่เราไปสำรวจดินนะเราจะเห็นความแตกต่างใช่ไหมคะลูกอ่าเราจะเห็นดินมีกี่แบบกี่ชนิดคะ มีอะไรบ้าง ดินเหนียว แล้วอะไรคะดินทราย ดินอะไรคะ ดิน ดินร่วนใช่ไหมคะอ่ะดินทรายลักษณะก็จะเป็นเม็ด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 ใช่ไหมเม็ดเล็กเวลาเราจับขึ้นมาก็จะมีแบบไม่ติดมือเรานะถ้าดินเหนียวเป็นไงคะติดมือเราไหมเวลาจับอ่าจับติดมือส่วนดินร่วนเป็นไงคะ อ่าเป็นแบบก้อนๆใหญ่ๆสีเป็นยังไงคะ สีน้ำตาลแล้วสีอะไรอีกคะนักเรียนเห็นเป็นสีอะไรอีกคะ สีดำใช่ไหมคะโอเคนะคะเพราะฉะนั้น เราจะ ดูซิว่าดินสามชนิด เราจะนำมาทดลองในการปลูกพืชว่าดินชนิดไหนที่สามารถจะทำให้พืชเจริญเติบโตได้ดีที่สุดใช่ไหมคะ
คะดินร่วนเป็นยังไงเหรอคะ
อ๋อดินเริ่มก็จะเป็นสีดำไงลูกเป็นสีดำหรือไม่ก็อาจจะเป็นสีน้ำตาล แล้วไงอีกเราอยากไปดูไหม ไปดูอะไรคะ
ดินร่วนค่ะ
ไปเลยไหมคะ
ไปเลยค่ะ
ไปเลยค่ะวิ่งเลย หนึ่งสองสาม
อืม